สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์กับครูเนตร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องวัตถุชิ้นใหม่ด้วยมือเราค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เอ ถ้าดูจากชื่อเรื่องแล้ววันนี้เราจะต้องมีการประดิษฐ์สิ่งของกันแน่เลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปประดิษฐ์สิ่งของเรามาดูเนื้อหากันก่อนค่ะ จากภาพนักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ ใช่ละค่ะนักเรียน เป็นภาพที่คนนะคะกำลังสร้างบ้านหรือว่าสร้างกำแพงอยู่นั่นเอง และนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าบ้านหรือกำแพงนะคะทำมาจากวัสดุชนิดใดคะ เก่งมากค่ะ ทำมาจากอิฐนั่นเอง ซึ่งอิฐนะคะสามารถที่จะแยกออกมาจากส่วนประกอบของบ้านหรือว่ากำแพงได้หรือไม่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ คำตอบนั่นก็คือได้ค่ะ และนักเรียนคิดว่าอิฐที่แยกออกมานะคะ สามารถนำไปประกอบเป็นรูปร่างหรือว่าสร้างเป็นอย่างอื่นได้หรือไม่คะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอิฐสามารถแยกออกมาสร้างเป็นรูปร่างหรือทำอย่างอื่นได้อีกหรือไม่ ซึ่งเรานะคะสามารถนำมาประกอบเป็นอย่างอื่นได้นั่นก็คือ การเอามาสร้างเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ หรือการสร้างสระน้ำ รวมไปถึง การสร้างทางเดิน ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเราจะเห็นในพื้นที่ที่เป็นสาธารณะนะคะ หรือว่าตามฟุตบาทนั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ที่นักเรียนนะคะจะต้องทราบในวันนี้นั่นก็คือนักเรียนสามารถอธิบายวัตถุที่ประกอบขึ้นมาจากชิ้นส่วนย่อยๆได้ ค่ะสำหรับวัตถุชิ้นใหม่ด้วยมือเรานี้นะคะ จะให้นักเรียนวางแผนออกแบบและสร้างวัตถุชิ้นใหม่ขึ้นมานะคะหนึ่งชิ้น โดยเลือกใช้ส่วนประกอบย่อยๆนะคะ มาประกอบกันจากอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง แก้วน้ำค่ะ สอง ไม้ไอศกรีม สาม ลูกกระตานะคะ สี่ คือกระดาษสีต่างๆ ห้า นะคะ คือเชือก และ หก คือกาวค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำนะคะ โดยให้นักเรียน วาดภาพนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะประดิษฐ์ขึ้นมา โดยวาดใส่ในกล่องสี่เหลี่ยม และนักเรียนนะคะ ต้องบอกชื่อวัตถุว่านักเรียนจะประดิษฐ์อะไร รวมไปถึงการบอกชิ้นส่วนย่อยนะคะ ว่าใช้ชิ้นส่วนย่อยอะไรบ้างในการสร้างวัตถุชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งประดิษฐ์ที่คุณครูจะทำนะคะ นั่นก็คือที่ใส่ดินสอค่ะ โดยจะประกอบไปด้วยชิ้นส่วนย่อยนั่นก็คือ หนึ่ง กระดาษสี จะมีสีแดง สีเหลืองนะคะ สอง ก็คือแก้วน้ำ สาม ลูกตา และ สี่ คือเชือกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันเลยนะคะ
นี่นะคะคือชิ้นงานของคุณครูเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณครูก็ยังมีตัวอย่างอื่นๆให้นักเรียนดูด้วยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำบ้างนะคะ
เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ เพื่อที่จะแชร์ผลงานกับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะจบภาพนี้กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำการสรุปเนื้อหาที่เราได้เรียนไปในวันนี้นะคะ นั่นก็คือวัตถุแต่ละอย่างนะคะ อาจจะทำมาจากชิ้นส่วนย่อยๆหลายชิ้น ซึ่งชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นนะคะ อาจจะมีลักษณะที่เหมือนกัน หรือว่าแตกต่างกันก็ได้นะคะ จากนั้นจึงนำมาประกอบเข้าด้วยกันเป็นวัตถุค่ะ หากเรานะคะแยกชิ้นส่วนย่อยของแต่ละชิ้นนะคะ ออกจากกันนะคะ ก็จะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยๆต่างๆเหล่านี้นะคะ กลับมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ และก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ และถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ